สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม 2567 นะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมบรรยากาศการท่องเที่ยวในพระบรมมหาราชวังและก็วัดพระแก้วกันค่ะ นี่ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวมาทยอยกันมานะคะ ข้างหน้าเรานะคะก็จะเห็นรถทัวร์หลายคันมากมาจอด เป็นจุดรับส่งนักท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะลงบันไดเลื่อนไปที่อุโมงค์ใต้ดินนะคะ เพื่อข้ามไปยังฝั่งที่เป็นพระบรมมหาราชวังนั่นเอง ทุกคนก็ใส่หมวกกันส่วนใหญ่นะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนแล้วก็แดดแรงมากๆค่ะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นนั้นก็คือพระบรมมหาราชวังนั่นเอง จากบันไดเลื่อนเมื่อกี้ค่ะ เขาก็จะลงอุโมงค์ใต้ดินนะคะ เพื่อไปยังฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นจุดที่เป็นประตูทางเข้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในอุโมงค์กันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง รถทัวร์ก็ยังทยอยกันมาไม่ขาดสายเลยนะคะ มาจอดกันบริเวณนี้ค่ะ เพราะว่าจะเป็นจุดที่มีอุโมงค์ทางลงนะคะ ตรงฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ บอกอีกทีนะคะว่านี่คือเป็นเวลาเที่ยงค่ะ ร้อนๆเลย คนก็ยังมาไม่ขาดสายค่ะ คึกคักมากๆนะคะ การท่องเที่ยว วันนี้เรามาลงบันไดเลื่อนตรงฝั่งที่เป็นกรมศิลปากรนะคะ นี่ก็เป็นตึกที่เขาเพิ่งบูรณะไปสวยมาก สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในอุโมงค์หน้าพระลานกันค่ะ สิ่งที่สัมผัสได้เมื่อเข้ามาในอุโมงค์นะคะ ก็คือความเย็นค่ะ ทำให้รู้สึกคลายร้อนจากแดดข้างนอกได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากๆ ซึ่งข้างในนี้เราก็จะเห็นว่า ถ้ามาในลักษณะกลุ่มทัวร์ค่ะ เขาก็จะมีการนัดหมายรวมกลุ่มกันตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าในนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำด้วย เครื่องปรับอากาศ แล้วก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางค่ะ สามารถมารวมตัวนัดหมายกันตรงนี้ได้เนี่ยนะคะ มองไปแล้วก็จะเห็นธงนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มๆค่ะ นี่ก็มาในลักษณะกรุ๊ปทัวร์นะคะ คนเยอะมากๆค่ะ แต่อุโมงค์นี้ก็สามารถรองรับได้นะคะ ดีมากๆเลย นี่นะคะ เราก็เห็นป้ายกรุ๊ปทัวร์ต่างๆ เยอะมากๆค่ะ ให้ดูบรรยากาศของกรุ๊ปทัวร์นะคะ ก็จะมีธงนำมาเป็นกลุ่มๆค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่เขานิยมมาถ่ายภาพกันในอุโมงค์เนี่ยก็คือภาพกรุงเทพมหานครที่เป็นแบบพาโนรามานี้นะคะ นี่นะคะมีกรุ๊ปทัวร์ เยอะแยะมากมายค่ะ เขาก็จะแจกตั๋วกันตรงนี้นะคะ จากบันไดเลื่อนนี้ขึ้นไปก็จะเป็นประตูมณีนพรัตน์ซึ่งเป็นประตูทางเข้าที่เปิดให้ใช้งานตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมานะคะ นี่จะเห็นว่ามีกรุ๊ปทัวร์มาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ อันนี้เขากำลังแนะนำอยู่นะคะว่านี่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เดี๋ยวเราเข้าทางประตูนี้กันเลยนะคะ บรรยากาศของการมาท่องเที่ยวพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วนั้นคึกคักมากๆเลยค่ะ เขาก็จะมีจุดที่มีพัดลมนะคะ เป็นจุดๆเพื่อระบายความร้อนค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ากลางวันนี้คือร้อนมาก แต่ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะคะ ทุกคน มาเที่ยวชมนะคะ ความงดงามของพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วค่ะ สำหรับผู้ที่มาเยือนประเทศไทยแล้วก็มากรุงเทพมหานครนะคะ การได้มาเยี่ยมชมที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่หนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในวัดพระแก้วกันค่ะ จะเห็นพัดลมเป็นจุดๆนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดพระแก้วนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่กำลังเข้าไปภายในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตค่ะ ต้องต่อแถวกันขึ้นไปนะคะ นี่เราก็พามาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ภายในบริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วค่ะ ความร้อนก็ไม่เป็นอุปสรรคของการท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนก็แฮปปี้ในการถ่ายรูปนะคะ ชื่นชมความงดงามของวัดพระแก้วค่ะ พอเดินออกมาก็จะมีจุดจำหน่ายน้ำดื่มนะคะของ Golden Place น้ำเย็นๆค่ะ และนี่ก็คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะ เห็นกี่ครั้งก็ประทับใจค่ะ เป็นพระที่นั่งที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ข้างหน้าเราก็คือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมีการใส่หมวกนะคะ กางร่ม เพื่อกันแดดค่ะ ช่วงกลางวันนี่แดดแรงจริงๆ ออกมาก็จะเจอกับร้านดอยคำนะคะ ที่เป็นคาเฟ่สามารถซื้อน้ำซื้อขนม แล้วก็นั่งรับประทานภายในร้านได้ค่ะ ข้างหน้าเราก็คือพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ เดินตรงไปก็จะเป็นประตูทางออกนะคะ ชื่อว่าประตูวิมานเทเวศค่ะ แล้วก็สามารถแวะชมพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตั๋วสำหรับนักท่องเที่ยวนั้นจะรวมค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ